สวัสดีค่ะ เคยมีเหตุการณ์ปล่อยน้องบักกี้ไว้ที่ระเบียง ออกมาดูอีกทีหนึ่งบักกี้ไปอยู่ที่สนามของข้างบ้านริมรั้วเลยนะคะ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย โอ๊ตกับมิเตอร์ก็เฝ้าจับตามองตอนปล่อยบักกี้เอาไว้หลังบ้านนี่ ปล่อยให้อยู่ตัวเดียวไม่ได้เลยนะคะ วันนี้พ่อโอ๊ตอยากรู้ว่าบักกี้ลงจากระเบียงได้ยังไงนะคะ อัดวิดีโอพฤติกรรมของน้องนะคะ ใครที่รีบนะคะ ผ่านไป <laughs> เพราะว่าโปนไม่ปรับ speed เลยนะวิดีโอนี้นะคะโปนอยากดูว่าน้องทำยังไงทำไมถึงลงจากระเบียงได้นะคะ อัดไว้หลายวันนะคะ วันแรกนี่ยืนดูจนปวดท้องอื้อ <laughs> รีบวิ่งเข้าห้องน้ำซะก่อน จับน้องบักกี้เข้าบ้านเลยค่ะ มาเห็นอีกทีหนึ่งวันต่อต่อมานะคะ ดูกันเลยจ้า ว่าไม่ทันเห็นว่าบักกี้ออกมาได้ยังไง พวกกำลังทำวิดีโออยู่หันมาอีกที อ้าว บักกี้มาอยู่ด้านหลังท่อแล้วจ้า เมื่อวานนี้ ไม่ทันได้ดูตอนบักกี้จะโดด เพราะป้าโอ๊ตปวดท้องเข้าห้องน้ำซะก่อน จับบักกี้เข้าบ้านไปนะคะ วันนี้มาดูซิว่าน้องจะลงบันไดไหม น้องใช้วิธีดันนะคะ ดัน ดัน ไม่ลงบันได <laughs> เดินข้ามกลับ เก่งนั่นเนี่ย เข้าบ้านดีกว่าไหม บักกี้ เข้าบ้านดีกว่าเนอะ ตอนเย็นนะคะ แดดไม่ร้อนมาก โบ๊ทพาน้องบักกี้เดินรอบบ้านนะคะ วิธีของโบ๊ทคือเอาเท้านี่แหละกั้นนะคะ ตอนที่น้องจะเดินออกนอกเส้นทางเพื่อให้น้องเขาเลี้ยวกลับนะคะ ตอนที่น้องเอาเท้ามาเหยียบโดนเนื้อโบ๊ทนี่นะ เจ็บนิดๆ <laughs> เพราะว่าเท้าน้องเนี่ยมีเล็บนะคะ ตอนที่น้องเดินแล้วน้องดื้อนะ ยากมากเลยอ่ะ โบต้องใช้วิธีเอาเท้ายกตัวน้องเลี้ยวจ้ะ <laughs> น้องอ่ะจะไปอีกทางหนึ่ง โบ๊ทก็กั้นให้ไปอีกทางหนึ่ง น้องก็ถอยหลัง โบ๊ทก็กั้นอีก นี่นะคะ บางทีก็ต้องเดินค่อมตัวนะคะ เดินดักซ้ายดักขวาเลย โบ๊ทให้มิสเตอร์ทำแบบนี้นะ มิสเตอร์อะทำไม่ได้ สุดท้ายมิสเตอร์ต้องอุ้มน้องทุกที <laughs> อีกวิธีหนึ่งนะคะ เอารถบังคับนะคะ มาขับคอยกั้นไม่ให้น้องไปตรงที่ไม่อยากให้ไปนะคะ อยากให้น้องเดินอยู่บริเวณในบ้าน ไม่ให้ไปเดินบริเวณของข้างบ้านไง เอาไว้มิสเตอร์ซ่อมรถบังคับก่อนนะ เพราะตอนนี้เนี่ยรถบังคับมิสเตอร์นะคะ ซ่อมอยู่ ใครที่เคยดูวันที่โป๊ตกับมิสเตอร์อัดวิดีโอกันหน้าบ้านนะคะ มิสเตอร์เอาเชือกมาผูกน้องเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้น้องเดิน พอเดินแล้วเนี่ย เชือกตึงน้องก็จะไปต่อไม่ได้ แต่บักกี้เนี่ยพยายามมากนะคะโป๊ตไม่รู้นะว่าเป็นสัญชาตญาณของเต่าหรือเปล่า เขาไม่ย่อท้อนะ เขาก็ดึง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  จะเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะ วันหนึ่งนะคะโป๊ตก็เอาน้องเนี่ยผูกไว้ที่ระเบียงหลังบ้านเลย <laughs> น้องก็เดินนะคะ แล้วก็ดึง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 นะคะ พอแดดตรงระเบียงหมดไปนะคะโป๊ตก็เอาน้องเนี่ยวางที่พื้น น้องก็เดินจนสุดเชือกแล้วน้องก็ดึงอีกนะคะ <laughs> น้องไม่ยอมถอยหลังอ่ะ ถ้าถอยหลังเนี่ยเชือกก็จะหย่อน เขาก็จะเดินได้นะ แต่เขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขาก็ดึง ดึง ดึงทั้งๆที่ไปไม่ได้นั่นแหละ <laughs> โป๊ก็นั่งดูสิ ไม่ได้ทรมานน้องนะ โป๊อยากรู้ว่าเขาจะแก้ปัญหายังไง ปรากฏว่าเขาไม่ย่อท้อเลยค่ะ สุดท้ายโป๊เหนื่อย โป๊ก็ปล่อยแล้วก็เดินกับน้องนะคะ ท้ายวิดีโอนี้มีให้ดูด้วยนะ เอาน้องผูกเอาไว้ที่ระเบียงก่อนนะคะ น้องบักกี้ทำสกปรกแต่เช้าเลยนะคะ โบ๊ทปล่อยน้องบักกี้ภายในบ้านเนี่ยทุกเช้าเลยนะ วันนี้น้องบักกี้อึเลอะเต็มพื้นตรงประตูหลังบ้านเนี่ยนะคะ โบ๊ทจับน้องมาผูกเอาไว้นะคะ แล้วโบ๊ทก็ทำความสะอาดเอาพรมไปฉีดน้ำล้างอึน้องออกนะคะ เช็ดพื้นดูดฝุ่นว่าไป แล้วก็คอยแวบมาดูนะคะ เห็นน้องบักกี้ลงเนี่ย <laughs> โป๊รีบถ่ายรูปให้พี่เตอร์ดู ก็ไม่ได้อัดวิดีโอนะคะ อีกสักพักหนึ่งจับน้องขึ้นมา เอ้า น้องหลุดออกจากเชือกได้ดีนะ เห็นก่อนอะไม่งั้นน้องได้ลงไปอยู่สนามอีกแน่เลย <laughs>